สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์แรกของการเปิดเรียนภาคเรียนที่สองนะคะเด็กๆ เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันทุกคนไหม คุณครูเจนนะคะก็ยังสบายดีนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยัง อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาเรียนรู้ ความหมายของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ลักษณะสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ประเภทสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ประโยชน์หรือโทษของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต และสุดท้ายนะคะ การอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตค่ะ เรามาดูความหมายของสิ่งมีชีวิตกันนะคะเด็กๆ สิ่งมีชีวิตนะคะ ที่คุณครูเจนเอามาให้เด็กๆดูนะคะ ก็จะมีคน สัตว์นะคะ ก็เช่น สุนัข ผีเสื้อ นก ลิง และสัตว์อื่นๆอีกมากมายนะคะ เด็กๆ คือสิ่งมีชีวิตกันทั้งนั้นนะคะ เด็กๆ อ่าต่อมานะคะเด็กๆ เรามาดูลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งเราสิ่งแบบไหนนะคะ ที่เราจะเรียกว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะ ต้องทานอาหารได้นะคะ เห็นไหมคะ คนก็ทานอาหารได้ สัตว์ก็ทานอาหารได้นะคะ ดังรูปตัวอย่างที่คุณครูเจนเอามาให้ดูนะคะ ลิงนะคะ อาหารของลิงก็คือกล้วยนั่นเองนะคะ เด็กๆ สิ่งมีชีวิตนะคะ ต้องหายใจได้นะคะ อาจจะหายใจทางรูจมูก หรือว่าทางเหงือก เช่นปลานะคะ หรือว่าทางผิวหนังแบบนี้ก็มีนะคะเด็กๆ อ่ะต่อมานะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะ ก็ต้องขับถ่ายได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์นะคะ ก็ต้องขับถ่ายเหมือนกันนะคะเด็กๆ และก็ต้องเจริญเติบโตได้นะคะ เห็นไหมคะ คนเราก็เจริญเติบโตได้นะคะ ตั้งแต่ที่เรา ออกมาจากท้องแม่ใช่ไหมคะ เราก็จะโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อ่า สัตว์ก็เจริญเติบโตได้นะคะ ต้นไม้ก็เจริญเติบโตได้นะคะ เด็กๆ ต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เด็กๆ เพราะว่าต้นไม้สามารถที่จะเจริญเติบโตได้เหมือนกับคนและสัตว์นะคะ เด็กๆ สิ่งและอีกหนึ่งอย่างนะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะ สามารถเคลื่อนไหวและตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้นะคะ เห็นไหมคะ คนเราก็สามารถเดินวิ่ง กระโดดตบ ได้นะคะ สัตว์ก็สามารถเดินได้ เห่าได้ ส่งเสียงได้ หรือว่าบินได้นะคะ เด็กๆ ต่อมานะคะ เรามาดูประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิตนะคะ เด็กๆ สิ่งมีชีวิตนะคะ คุณครูเจนจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ เช่นคนนะคะ คนมีประโยชน์และก็เก่งมากๆนะคะ สามารถสร้าง สิ่งต่างๆขึ้นมา ได้เองนะคะ เช่น สร้างบ้าน สร้างรถ สร้างเครื่องซักผ้านะคะ แต่ว่าโทษของสิ่งมีชีวิตก็มีนะคะ ก็คือ เช่น ตัดไม้ทำลายป่านั่นเองนะคะ เด็กๆ ไม่ดีเลยใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ เรามาดูการอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตกันนะคะ อ่า ก็เช่น การ ปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ นั่นเองนะคะ เด็กๆ อ่าต่อมานะคะ เรามาดูความหมายของสิ่งไม่มีชีวิตกันบ้างนะคะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าสิ่งไหนบ้างนะที่เขาเรียกว่าสิ่งไม่มีชีวิต มันจะแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตยังไงกันบ้างนะ เด็กๆรู้ไหมอ่ะถ้าอยากรู้นะคะ เดี๋ยวคุณครูเจนจะมาบอกนะคะอ่ะความหมายของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ก็เช่น รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยานยนต์ โต๊ะเก้าอี้ ตู้ทีวี บ้าน เครื่องบิน และสิ่งต่างๆที่ไม่สามารถเคลื่อนที่หรือว่าหายใจได้นะคะ มีอีกมากมายนะคะ บนโลกและรอบๆตัวเรานะคะ เด็กๆต่อมานะคะ เรามาดูลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ว่ามันจะแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตยังไงกันบ้างนะคะสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ก็คือจะหายใจไม่ได้ เจริญเติบโตไม่ได้ และขับถ่ายไม่ได้นะคะ เด็กๆสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดสองประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็เช่น รถยนต์ โต๊ะ เก้าอี้ บ้านนั่นเองนะคะ เด็กๆ และประเภทที่สองก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เด็กๆ เช่น น้ำตก แม่น้ำลำคลอง ก้อนหิน แล้วก็ภูเขานั่นเองนะคะ เด็กๆ มานะคะ เรามาดูประโยชน์และโทษของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะรถยนต์นะคะ ก็สามารถพาเราไปที่ที่ต่างๆที่เราอยากไปได้นะคะ ส่วนบ้านนะคะ ก็เป็นที่อยู่อาศัยส่วนดินนะคะ ดินก็สามารถใช้ปลูกต้นไม้ได้นะคะ เด็กๆน้ำตกเราก็สามารถไปเล่นไปเที่ยวได้นะคะ แต่ว่าสิ่งไม่มีชีวิตก็มีโทษเหมือนกันนะคะ เด็กๆเช่นดินนะคะ เคยได้ฟังข่าวไหมคะดินถล่มนะคะ ก็ทำให้เกิดความเสียหาย หรือว่าน้ำตกนะคะเด็กๆน้ำตก ถ้าสมมุติว่า เวลาน้ำหลากนะคะเด็กๆก็สามารถเกิดน้ำป่าได้นะคะก็สร้างความเสียหายเหมือนกันนะคะเด็กๆหรือว่าบ้านนะคะกว่าที่เราจะได้บ้านเป็นหลังนะคะเด็กๆก็อาจจะมีการตัดไม้ทำลายป่านะคะเพื่อที่จะมาสร้างบ้านนะคะก็จะเป็นโทษนะคะของสิ่งไม่มีชีวิตเหมือนกันนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเรามาดูการอนุรักษ์สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เราจะทำกันได้อย่างไรไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ ง่ายๆเลยนะคะเด็กๆเรานะคะก็ต้อง รักษานะคะก็คือปัดกวาดเช็ดถูนะคะ อุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านนะคะที่ไม่มีชีวิตนะคะเช่นโต๊ะเก้าอี้ทีวีโซฟานะคะ เราก็ต้องหมั่นดูแลรักษาให้สะอาดนะคะ หรือว่าเด็กๆไปเที่ยวทะเล แล้วเห็นคนทิ้งขยะนะคะเราก็สามารถช่วยกันนะคะเก็บเศษขยะนะคะที่อยู่ตามริมฝั่งทะเลได้นะคะเด็กๆหรือว่า รอบๆหมู่บ้านของเราหรือว่าบริเวณโรงเรียนนะคะมีขยะเราก็สามารถช่วยกันเก็บขยะได้นะคะแล้วก็ แยกขยะ ในแต่ละประเภทได้นะคะเด็กๆ อ่ะก่อนที่จะจากกันไปวันนี้นะคะเด็กๆคุณครูเจนนะคะก็มีกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะมาฝากเด็กๆนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะบอก สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะคนละสองชนิดนะคะ รบกวนนะคะผู้ปกครองช่วยอัดคลิปวิดีโอนะคะส่งมาให้คุณครูนะคะในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูเจนก็ขอตัว ลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ